ความเข้มแข็งนะครับมูลนิธิประสาทบุญสถานเฮียชัย อะไรยังครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับไอติมมีนะเฮีย ตามสบายนะครับตามสบายเลยนะครับ ทุกท่านเลยวันนี้
เชิญครับเชิญครับ
ภรรยาของท่านนายกนะครับคุณ อยู่ไหนมันไม่พอแล้วตอนนี้อยู่ไหนว่ามีอยู่อันเคยเห็นอยู่ตรงไหนวะ เคยเห็นแต่นึกไม่ออก มันมีอยู่ ดีนะครับคงลาดข้างบนไม่ได้แล้วนะครับให้พื้นเปียกเข้าไว้ นะครับบรรเทาความร้อนได้สัก 2-3 องศาก็ยังดีนะครับ
อ๋อมีผัดไทยด้วยนะครับผัดไทยจากไหนครับอร่อยจากทางนี้ก็อร่อยครับผัดไทยครับผม
เหรอ เอ๊ะผัดไทยนี่มาจากไหนเนาะ นะครับ
ด้วยใช่ไหมอร่อย
อ๋อ วังทอง ต้องวังทองเท่านั้นนะครับขึ้นชื่อลือชาไปทั่วประเทศนะครับผัดไทยวังทอง วันนี้นะครับเรามาลดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อชาญชัยคุณแม่ปราณีวัฒนาถนะครับวันนี้ ท่านทำงานเพื่ออุทิศนะครับ กำลังแรงกายแรงใจทำเพื่อสาธาร
สังคม
ณประโยชน์
ทำเพื่อสังคม
นะครับ
นั่นแหละครับร่มไม้นะครับดีที่สุดแล้วครับผมว่าบรรยากาศดีกว่าในเต็นท์แน่นอนร่มไม้เย็นสบาย
เพื่อสังคมมาโดยตลอด เริ่มไปแล้วเริ่มหาร่มไม้กันแล้ว
ครับผมครับผมบอกแล้วว่าร่มไม้ดีกว่า
อีกหน่อยก็คงจะขยับไปนู่นแหละต้นใต้ต้นมะม่วงนะครับ
ครับนู่นแหละสุดรั้วแหละ
วันนี้ก็คงมะม่วงนะครับมะม่วงหรือมะปรางถ้ามีบ้างของคุณพ่อชาญชัยน่าจะหมดนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวดูแล้ว
ครับผม
นะครับ อากาศอย่างนี้นะครับน้ำจะขายดีมากนะครับ น้ำจะขายดี บริการตัวเองหรือกวักมือเรียกนะครับ หลานๆน้องๆของเรานะครับอยู่ทางด้านเหนือด้านใต้เรานะครับ บรรยากาศนะครับช่วงวันสงกรานต์นี้นะครับ น้ำนะครับถ้าใครยังไม่ได้น้ำได้ผ้าเย็นนะครับผ้าเย็นเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะ ดูนะครับ ผ้าเย็นใส่ถาดมาเลยนะครับผ้าเย็นช่วยคลายร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ คงจะช่วยบรรเทาพี่ตะวันนะครับโตเทส
ครับเรียก
อาม่า
ในกลุ่มลูกหลานเรียกว่ากบครับ
แล้วก็คุณป้าหมอนะครับเราเรียกป้าหมออยู่ตลอดนะครับคุณแม่ป้าหมอนะครับแม่ปราณีวิวัฒนาถนะครับ วันนี้บ้าน ครอบครัววิวัฒนาถนะครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ
ครับผม เชิญเลยครับเข้ามาด้านซ้ายมือนะครับเป็นซุ้มอาหารนะครับ เลือกทานให้ทุกซุ้มนะครับ ไปนำมานั่งทานที่เต็นท์ก็ได้หรือตามร่มไม้ที่อยู่เลยเต็นท์ซุ้มอาหารไปนะครับ
หลายๆภาคส่วนนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับได้มาร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นตระกูลเล้าก็ดีคณะกรรมการจากมูลนิธิประสาทบุญยสถานก็ดีจากท้องที่ท้องถิ่นหลายๆที่โดยเฉพาะอบต.สมแขก็ดีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับโดย20 และวันที่20เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ20ไหม นะครับเนี่ยมันเชียงใหม่จัดตั้งแต่วันที่10นะ เนาะ ก็ยังไม่เลิกนะว่ามีงานไหลของพัทยาชลบุรีก็ยังมีกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอากาศมันร้อนฮะก็จัดงานแบบนี้ให้เข้ากับเทศกาลอากาศร้อนๆอย่างนี้